โอ้ยนี่เจ้า เงินมันหลายบาท
มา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 พี่น้อง กินตีนงัวเนี่ยมือนี่มึงแน่ เห็นเขา ยอดไหลหลายๆนี่ ช้ำๆเลยนี่ อือ สุดยอดเลยนี่
อ่า
เปื่อยๆเลย
ล้างคาว
ยังไงก็ อ่ะน้ำปานะซะก่อน อืม อ่าเออ นี่คือเดี๋ยวบาทเนี่ย ฮะ ฮะบ่ได้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเราเอาทีหลัง อืม เว้ย อืม อ่า อืมเปื่อยแห้ง แต่ว่ากรรมวิธีนี่ยากแห้งกลัวอื่น <laughs> กลัวสิเผากลัวสิต้ม กลัวสิเปื่อย
โอ้ยผู้สาวหมกอยากกันแด้นี่
โอ้ยคุณนะ อืม ยังก่อเพิ่นว่า อ่า กินโซ่บ่ลงคลิปบ่นี่แนวนะ งัว จังหน่อยกินไปกินมาผมสิบอกว่าหูเรื่องจังหน่อยเมาเน่าน้ำปานะ
เมา ท้องเพิ่นสิไข้ขึ้น
อืมของมันใช่ถึงเนาะ
แก้วเปิดอีก ปรุงยังไงล่ะเสีย
ใส่ มะพริก ข้าวคั่ว
พริกข้าวคั่ว
ผงชูรส
ชูรส
น้ำปลาเท่านั้นละ พอดีมันอยู่พี่
ฮะ
ดีอยู่บางพี่ ก็ยังดีอันนั้นมันไม่ดีอยู่ในห้องอันนั้นอยู่
พอดีพอดีเนาะ
เอาจากหน้าที่ก็จังสิได้ยอดไลค์เป็นล้านนะหืม ไม่ดีขวดด้วยนะดีขวดเออ ซื้อมาไม่มีใครกินเลย โอ้ย
มันห่อนหลายเล่ม
มันหอนนะ <laughs> คากบัวบาทเนี่ย ร้อนๆเลยใหม่ๆโอ้ย ให้มันเย็นซะก่อน อืมโอ้ย อืม เห็นแต่เขาเห็ดก็เลยเห็ดตามเขา อืม มีผักด้วยนะ ถาเจียวก่อนบ่ได้เตรียมพร้อมมาเนี่ยตามธรรมชาติ อืม อ๋อ อ่าสุดยอด